สวัสดีเจ้า เดี๋ยววันนี้เราจะมาหญ้าสีจากเก้ากล้วยกับเหงากล้วยกันเจ้า นี่แต่บ่ใจอันนี้นะเจ้า อันนี้ใบ แต่เราจะหญ้าจากเก้าแล้วก็เหงาเจ้า
กล้วยเป็นพันธุ์ไม้ล้มลุก บางชนิดก็ออกหน่อ บางชนิดก็ไม่ออกหน่อ ใบแบนยาวใหญ่ ก้านใบตอนล่างเป็นกาบยาว หุ้มห่อซ้อนกันเป็นลำต้น ออกดอกที่ปลายลำต้น เรียกว่าปลี และมักยาวเป็นงวง มีลูกซ้อนกันเป็นหวีๆ เรียกว่าเครือ กล้วยไม่เพียงแต่สามารถนำผลของมันมากินได้เพียงเท่านั้น กล้วยยังสามารถนำมาย้อมผ้า ทำให้เกิดสีได้อีกด้วย เราไปดูวิธีการย้อมผ้าจากต้นกล้วยกันเลยค่ะ
มาเอาเก้ากล้วยเจ้าจะเอาเก้ากล้วยไปทำสีย้อมผ้าเจ้าแต่ว่าลองทำแล้วเจ้าได้สีเทาสีสี เพราะว่าใจต้นต้นสีมันแห้งแล้วเดี๋ยวเราลองมาเอาต้นที่แบบตัดได้ไหม ใจจะยกมันต้องเข้าในนี้
เปิดสวนนี่ไม่ได้เลย
มันพอไปอย่าง กลับมาแล้วนะเจ้า เรียบร้อยได้เกากล้วยเลยเจ้า
เกากล้วยแล้วเราจะเอาไปบ้านแล้วเจ้า
แล้วก็อย่างก็เหงากล้วยเขาก็ได้แล้วอยู่ในกระสอบ อันนี้เขาจะเอาเกากล้วย ไปใส่หลังรถนะเจ้าแล้วก็เอาไป ตกต่อที่บ้าน ตอนนี้คือเสื้อขาวเหลือแล้วนะเจ้าเสื้อสีเทาแล้ว เดี๋ยววันนี้เราจะมาหญ้าสีจากเก้ากล้วยกับเหงากล้วยกันเจ้า วัตถุดิบนะเจ้าเราจะเตรียมเก้ากล้วยเหงากล้วย แล้วก็เตรียม น้ำด่างจากขี้เถ้าเจ้า แล้วก็สารส้ม
แล้วก็เกลือเจ้า แล้วก็ผ้าที่เราจะเอามาย้อมเจ้า
แล้วก็เราจะเอาผ้าที่เราจะย้อมอะมา แจ่ในน้ำที่ผสมด้วย สารส้ม
เกลือ
แล้วก็น้ำด่างเจ้า
แล้วก็น้ำด่าง
แช่ไว้สองชั่วโมงเจ้า ผ้าที่เราจะย้อมอะเจ้า จะเป็นผ้าฝ้าย แล้วก็ เราจะย้อมเตี่ยวกับ เสื้อเจ้า สองชุด แล้วระหว่างที่เราแช่ละไว้เราก็จะ
จะมาสับ
สับเก้ากล้วยกับเหง้ากล้วยเพื่อที่จะเอาไปต้ม เดี๋ยวเราก็จะเอาน้ำต้มเหง้ากล้วยนะเจ้า ที่ต้มละไว้สองชั่วโมงมากรองเอากากเอาเหง้าออกเจ้าเหลือแต่น้ำ แล้วก็ต้นกล้วยเราก็จะแยกวิธีเดียวกันเจ้า เราจะเอาน้ำสีอ่ะมาอุ่นแล้วก็เอาผ้าที่เราแช่หมอแดนไว้ตะวามาลงย้อมไปตอนที่เราอุ่นสีเลยเจ้า เดี๋ยวไปยากกันเลยเจ้า แล้วเจ้า อันนี้นะเจ้าเป็นสีจากเหงากล้วยเจ้า เจ้าแล้วตัวนี้เป็นสีจากเก้ากล้วยเจ้า